พนมมือ
อะระหะ
พนมมือสวยๆ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อะระหะโต สัมมา
ปาสัมพุท
สัมพุทธัสสะ
ธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่เดี๋ยวอยากไหว้ข้างบนนั้นน่ะ
ได้ได้ พูดตามแม่นะคะ
นะโมตัสสะ
ไม่ไม่ไม่ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอให้บุญกุศล
ขอให้บุญกุศล
ระวังทูปเข้าหน้า ที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้
เจ้าในครั้งนี้
จับดีๆอ่ะ
เฮ้ย
จับดีๆ ส่งผลถึงข้าพเจ้า
ส่งผลถึงข้าพเจ้า
เด็กหญิงชัชยา
เด็กหญิงชัชยา
ศรีสงคราม
ศรีสงคราม
และครอบครัว
และครอบครัว
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
บรรพชน
บรรพชน
ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ไม่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ไม่มีชีวิตอยู่ก็ดี
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเก่านายเวร
อดีตชาติก็ดี
อดีตชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
เทพเทวดา
เทพเทวดา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
สัมภเวสี
สัมภเวสี
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่รู้จักก็ดี
ที่รู้จักก็ดี
ไม่รู้จักก็ดี
ไม่รู้จักก็ดี
โปรดมารับบุญกุศล
นี่ไม่รู้จักดีนะเพราะว่าคนแปลกหน้าเราไม่รู้จักเขา
อ่าอ่าโปรดมารับบุญกุศล อ่ะเดี๋ยวทำดีๆค่ะ
มารับบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำ
เจ้าได้กระทำ
ในครั้งนี้ด้วยเทินระวังลูก อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ปักให้